วันนี้ยอมให้ควานทิว ถูเนื้อถูตัวให้นะครับทุกวันนี้ไม่ยอมนะครับ ถ้าไม่ได้เจอลูกสาวนี่โอ้ยอยู่ไม่เป็นสุขเลย ออกจากน้องโมแฮก็น้องน้ำทิพย์นะฮะ ไม่ขันเอ้ย แต่ก็ดีหน่อยนะฮะน้องน้ำทิพย์นี่แม่ขันนี่ ไม่เล่นแรงนะฮะไม่เหมือน น้องโมแฮ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ มาดูลูกสาวนะฮะ ลูกสาวแม่ขัน น้องโมแฮ น้องโมแฮกับพังแม่แก้วนะ วันนี้ควานหลายต้อง มาดูลาดเราก่อนนะมาดูลาดเราว่าโมแฮ ลงน้ำเสร็จหรือยัง โอ้โหมีเสียงเสียงเสียงแตรรถบัสด้วย เสียงแตรรถไฟอ่ะไม่เหมือนรถบัสเลยรถไฟอ่ะ แม่แก้ว มีเสียงแตรรถไฟด้วยแม่แก้ว ช่างพูดช่างเจรจา แม่คุณเอ้ย เออหนุ่มบัวทอง ขาที่ห้าโผล่ เจอสาวๆขาที่ห้าโผล่เลย วันนี้ที่ควานหลายไม่ เอามาก็เอามาเร็วก็เพราะ ลูกสาวนี่แหละ เราจะต้อง ทำตารางไม่ให้ชนกันนะครับ โอ้โห เราจะต้องทำตารางไม่ให้ชนกันเพราะว่า กลัวจะบันเทิงนะครับ เมียโด ตอนนี้แม่ขันกำลังมานะได้ยินเสียงแล้ว แม่ขันมาแล้วครับ ได้ยินเสียง <laughs> ได้ยินเสียงลูกสาวมายังไม่ได้ลงน้ำเลย อีพังพลายทองคูณนะ พี่ชายของพี่ชัยนะมงคลนะ หน้าหล่อเหมือนกันครับ คือเราต้องหาจังหวะแล้วก็เวลานะ หาจังหวะที่ไม่มีใครมาลงด้วยกันนะ คนอื่นก็พอค่อยยังชั่วหน่อย แต่ถ้ามาเจอลูกสาวคนโตนี่ไม่ได้นะฮะไม่ได้จริงๆไม่ขัน ไม่ได้เพราะอะไร เดี๋ยวกลัวเขาจะบันเทิงนะครับ ดูครับ ขนาดลงคนเดียวนะเนี่ย ขนาดลงคนเดียวนะครับเนี่ย โอ้โห ขนาดลงคนเดียวก็ยัง วันนี้ดีหน่อยนะฮะวันนี้ดีหน่อย ต้องหาทางหลีกเลี่ยงลูกสาวคนโต ไม่งั้นไม่ได้ครับ เล่นคนเดียวอยู่คนเดียวได้ไหมไม่ขันเอ้ยเออกินเอาน้ำหน่อย เออหันแน่ รู้สึกว่าจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่อ่ะ <laughs> วันนี้ยอมให้ควานทิว ถูเนื้อถูตัวให้นะครับทุกวันนี้ไม่ยอมนะครับ ถ้าไม่ได้เจอลูกสาวนี่โอ้ยอยู่ไม่เป็นสุขเลย วันนี้เราทำตารางไว้ให้นะออกมาเจอกันก่อนนะครับแต่ควานลายให้กลับคืนนะ <laughs> มาเจอกลางถนนแล้วควานลายให้กลับคืนให้น้องโมแฮอาบน้ำเสร็จแล้วก็ เข้าหลักก่อนนะ แม่ขันนี่ต้องอาบทีหลังนะ อาบพร้อมกันไม่ได้ ถ้าอาบพร้อมกันนี่มันบันเทิงเลยนะครับ โอ้โห อือหืออาบเองก็ได้ควันทิวไม่ต้องบอก <laughs> นี่ไง ฉันอาบเองก็ได้ไม่ต้องบอก นี่ไงเขาอาบแบบนี้ อันนี้ต้องขัดเนื้อขัดตัวให้หน่อย โอ้โห อาบช่วยด้วย คนหนึ่งถือ อีกคนหนึ่งก็เอาน้ำสาดนะ บรรยากาศดีมาก นี่ โอ้โห ควานทิวไม่ต้องบอก เดี๋ยวทำเอง นักเลงพอครับ <laughs> อาบไปกินไปครับ ความสุขของนาง เล่นคนเดียวครับ อยากจะเล่นกับควานทิวฮะ ดูครับ มาอ้อนควานทิวแล้ว นี่ฮะ จะต้องขึ้นมาที่สูงๆหน่อย เพราะว่าควานทิวจะได้ถูดีๆ นี่รู้จักมาก รู้ความมากๆ โอ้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  ดูน้องหมาครับ นี่ จะรีบไปไหนแล้วแม่ขันเอ้ย
มาถอยมา ถอย เนี่ยถอย ถอยมา ถอย ถอยมา ถอย ถอยมา คืนถอย ถอย ถอยมา
เอา ตอนนี้เจอลูกสาวมาเล่นน้ำอีกเชือก แล้วจะห่วงใครล่ะทีนี้ ห่วงแต่น้องโมแฮนั่นบอก นี่น้องน้ำทิพย์ลงน้ำละ ไม่ห่วงกันบ่ ดูฮะ เอาแล้ว ออกจากน้องโมแฮก็น้องน้ำทิพย์นะฮะ ไม่ขันเอ้ย แต่ก็ดีหน่อยนะฮะ น้องน้ำทิพย์นี่แม่ขันนี่ ไม่เล่นแรงนะฮะ ไม่เหมือน น้องโมแฮ อ่ะ ได้เวลากลับบ้านแล้ว อุ้ยเบาๆเบาๆ โอ้โห สตาร์ทครั้งแรกนี่ ริ้วเลยนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม